Yeah. Swan. Okay.
Yeah, they be running, gang gang, oh.
Yes, sir.
ฉันจะน่าส่งจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวมันจงไว้แต่มาทัดว่าเธอไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาเพราะฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นในจดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน
Swan.
เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man
Okay.
และหลังจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องแคร์ว่าฉันจะเป็นจะตายว่าฉันจะเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจนะเธอ
และผมฝากสามกลางมาถึงลงในน้ำมึกไว้ที่จากหน้าซองส่งไปถึงมันที่ผ่านหน้ามออย่าเพิ่งไล่กันบอกกันอยากนั่งรอยจะเดินลงมาและช่วงที่พบให้ตาชนตาบอกกันยอมเธอกับสิ่งที่เธอทนมาแล้วสัญญาว่าจะเลิกลงมาก็รู้ก็จะอาละวาดอยากให้เธอมองให้เธอลองคิดให้เธอกันให้เธอกลองวันที่น้ำตาของเธอแต่ของเธอน้องมันจะเป็นกำลังใจในวันที่เธอยอมบอกรับรู้ทุกอย่างแต่ผมมังบูและจะสู้ในทุกด้านเมายอมใจทุกวันและผมก็คิดถึงเธอและก็อยากจะจุมปานน้ำปิดปีมันก็มันก็จะตามที่ดีนอนตัวเองจนนาฬิกาทีวีแค่จะไม่เป็นอะไรยังมีวันดีๆ มันบ้างชีวิตช่วงนี้ไม่จืดมากอยากจะกินกันแต่กลับไปคนยืนยากตอนนี้เวลาไม่ดีมากและฉันคนนี้ก็กำลัง
ตอนนั้นส่งจดหมายส่งไปถึงคนรักเราและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวมันจงไว้แต่มันทอดว่าเธอไม่มีวันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาเพราะฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉบับนี้เป็นตัวแทนเพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man
โอเค
และหลังจากนี้เธอไม่จำเป็นต้องแคร์
อยุธยาพร้อมไง
ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นอย่างไรไม่ต้องสนใจนะเธอ
ขอบคุณครับ